หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าม่านบังแดดเข้ารูปของ Groovy เนี่ยตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้ว เราได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์การใช้ที่ดีที่สุดค่ะ วันนี้บีจะมา รีวิวนะคะ เปรียบเทียบแล้วก็ชี้จุดสังเกตของม่านแต่ละแบบกันค่ะ เริ่มจากแบบแรกก่อนนะคะ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าแบบ clip on ก็คือจะใช้ตัวคลิปนะคะเป็นตัวคลิปเล็กๆนะคะ ข้างล่างเป็นเทปกาว 3M ตัวนี้จะยึดติดที่รถเลยนะคะ ถึงเวลาเราก็เอาม่านใส่ไปในร่องคลิปแบบนี้นะคะ โดยตัวคลิปเนี่ยจะติดอยู่ที่รถตลอดเวลานะคะทำให้อาจจะไม่สะดวกในการใช้งาน จึงได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นรุ่นที่ 2 รุ่นที่ 2 เราเรียกว่าแบบ snap on ค่ะ ก็คือใช้ตัวคลิปแม่เหล็กนะคะ ในการติดตั้งนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นคลิปแม่เหล็กนะคะ เราจะใช้ติดที่ตัวม่านค่ะ ไม่ต้องติดที่รถต่อไป ถึงเวลาเราก็เอาม่านตัวนี้ไปวางขอบประตูนะคะ ตัวแม่เหล็กก็จะดูดกับขอบเหล็กของรถนะคะ ก็คือจะใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆ แต่ว่าอาจจะเจอปัญหาบ้างว่ามีคลิปหล่นหายตกหล่น เราก็เลยมีการพัฒนาต่อเป็นรุ่นที่ 3 นะคะ เราเรียกแบบนี้ว่า Embed Magnet ค่ะ ที่ได้มีการฝังแม่เหล็กไว้ในตัวม่านเลยนะคะ จะเห็นว่าเราฝังแม่เหล็กไว้ในตัวม่านแล้ว ซึ่งม่านแบบ นี้นะคะ จะเข้ารูปสวยงามที่สุดนะคะ เพราะเราสามารถที่จะทำม่านออกมาได้เต็มกระจกได้มากที่สุด เนื่องจากไม่ต้องเว้นระยะสำหรับติดคลิปแม่เหล็กหรือว่าติดคลิป 3M นะคะ สำหรับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ หรือติดต่อผ่านทาง LINE แอดนะคะ มีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย Groovy Thailand หรือทาง Facebook Fanpage Groovy Thailand ก็ได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ